เดือนเนี้ยฉันให้แกแค่5,000นะ เพราะว่างานบ้านอ่ะแกก็ทำไม่เป็น ความสะอาดอ่ะก็ยังมีฝุ่นเกาะอยู่เลยเนี่ย ส่วนห้องน้ำเนี่ยนะก็ยังไม่สะอาดเลย
นี่ค่ะ ทองของคุณ ฉันคืนคุณแล้วอ่ะ คุณอย่าแจ้งความเลยนะคะ
จะไปทำเล็บหน่อยอ่ะ
อ๋อเหรอคุณ
นั่งลงสิลูก
อ้าว
สวัสดีค่ะคุณไม้ สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
เอาป้ามดพาใครมาเหรอครับ
อ๋อ อันนี้เนี่ยลูกสาวของป้าเองจ้ะ ชื่อว่าตองนะคะ ตอง สวัสดีคุณท่านกับคุณผู้หญิงเลย
ยังเด็กๆอยู่เลยนะ ทำอะไรเป็นบ้างล่ะหุงข้าวซักผ้าหรือว่าทำงานบ้านเป็นมะ
นิดหน่อยค่ะ
ฮะ นิดหน่อยเหรอ นี่ฉันจ้างเธอมาเป็นแม่บ้านนะไม่ได้จ้างเธอมาเป็นภาระ
นี่ เอาเถอะนะคุณ ผมว่าไอ้ของแบบเนี้ยมันสอนกันได้นะแล้วน้องเขายังเด็กอยู่เลย เดี๋ยวสอนไปทำไปเรียนรู้ไปเดี๋ยวเขาเป็นเองแหละ
นี่ฉันเสียเงินจ้างมาทำงานนะคะฉันไม่อยากเสียเงินเปล่าอะ ทั้งคนขับรถแล้วก็แม่บ้านอีกตั้ง2 คนเนี่ยมันเปลืองค่าแรงนะคะคุณ
คุณคะ เดี๋ยวฉันน่ะ ก็จะลาหยุดพักผ่อนไปอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ เพราะว่าแก่แล้ว เดี๋ยวจะให้ลูกสาวของฉันน่ะ มาทำแทนฉันเองนะคะ
เอาเหรอป้ามด
ค่ะ
น่าเสียดายจังเลยนะครับ งั้นก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวให้เจ้าบีเนี่ยเขาไปส่งแล้วกัน
ค่ะ
ไงก็ขอบคุณป้ามดมากๆนะขอให้ป้ามดโชคดีด้วยครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณไม้เช่นกันนะคะ
เจ้าบี บี
ครับ ครับเจ้านาย
เดี๋ยวฉันรบกวนไปส่งป้ามดให้ทีนะ
ได้ครับ
นี่คุณคะทำไมไม่ให้ป้าแกกลับเองล่ะคะจะให้คนขับรถเราไปส่งทำไม
เอาเถอะนะคุณป้ามดเนี่ยเขาทำงานกับเราตั้งนานนะ ช่วยกันหน่อยนะ
คุณไม้คุณอายคะ ยังไงน่ะ ฉันก็ขอขอบคุณพวกคุณทั้งสองคนมากมากเลยนะคะ ฝากดูแลยายตองด้วยนะคะ
ครับ
<laughs> ตองแม่ไปแล้วนะลูก
แม่เดี๋ยวหนูไปส่ง
ใช่ครับ
ขอตัวนะคะท่าน
ให้ไปส่งอ่ะเปลืองค่าน้ำมันอีก
เอาเถอะนะคุณค่าน้ำมันมันนิดหน่อยเอง
แล้วเด็กๆแบบเนี้ยจะทำอะไรเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เอานะเดี๋ยวผมช่วยสอนแล้วกันนะ
อืม นี่ยายตอง ยายตอง
ค่ะ ค่ะคุณอายว่ายังไงเหรอคะ
นี่ฉันไม่อยากกินอันนี้อ่ะไปซื้อให้ฉันใหม่หน่อยสิ
แต่ว่าตองเห็นแม่บอกว่าคุณอายชอบอันนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ก็ฉันอยากกินอย่างอื่นเข้าใจไหม
งั้น มื้อนี้คุณอายก็กินอันนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมื้อเที่ยงคุณอายอยากกินอะไรเดี๋ยวตองไปซื้อให้นะคะ
ฉันจะกินตอนนี้ ฉันบอกให้ไปแกก็ไปสิ ไป
เออว่าแต่คุณอายอยากกินอะไรเหรอคะ
อะไรก็ซื้อมาเถอะที่มันไม่ใช่ผักแบบเนี้ย อะไรเนี่ยมีผักกับไข่เจียวเนี่ย
ค่ะค่ะ
เฮ้ยสเต็กอะไรก็ซื้อมา
ค่ะได้ค่ะ
แล้วเนื้อเนี่ยเอามาให้ฉันทำไมรู้ว่าฉันไม่กินเนื้อ แม่บ้านอะไรเนี่ย บี บี มันหายไปไหนของมันวะเนี่ย บี
ครับ
อ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่แกไปไหนมาเนี่ย
ผมล้างรถอยู่หน้าบ้านนะครับ
เดี๋ยววันเนี้ยพายายตองไปซื้อของเข้าบ้านด้วยนะ
ได้ครับ
แต่ว่าต้องกลับมาให้ทัน5 โมงเย็นนะเพราะว่าต้องพาฉันไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆด้วยอ่ะ
แต่ตอนนี้มันก็4 โมงเย็นแล้วนะครับคุณอาย มันจะทันเหรอครับกว่าจะไปแล้วก็ซื้อของอีกแล้วก็กว่าจะขับรถกลับมาอีกครับ
ไม่รู้แหละยังไงอ่ะแกก็ต้องกลับมาให้ทันไม่งั้นแล้วก็ฉันจะตัดเงินเดือนแก
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละจบนะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมรถก่อนนะครับ
นี่เรื่องสักคนเลยบ้านเนี่ย ทั้งผัวทั้งคนขับรถทั้งคนใช้ อะไรก็ไม่รู้ เข้ามา นี่ไม่ต้องนั่งเดี๋ยวเก้าอี้ฉันเลอะหมดยืนตรงนั้นแหละ
ค่ะ
เงินเดือนแก
ขอบคุณค่ะ
เดือนเนี้ยฉันให้แกแค่5,000นะ เพราะว่างานบ้านอ่ะแกก็ทำไม่เป็น ความสะอาดอ่ะก็ยังมีฝุ่นเกาะอยู่เลยเนี่ย ส่วนห้องน้ำเนี่ยนะก็ยังไม่สะอาดเลย ยังมีกลิ่นอยู่เลยอ่ะหุงข้าวบางเม็ดก็แข็งบางเม็ดก็แฉะ เอาไปแค่นั้นแหละพอแล้ว
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรฮะ
เปล่าค่ะ
ส่วนเนี้ย ของนาย เดือนนี้ฉันให้6,000นะ เพราะว่านายเนี่ยชอบขับรถหวาดเสียว ฉันก็เลยหักโทษฐานที่ทำให้ฉันตกใจ เอาไปแค่นั้นพอ
แต่นี่มันไม่เกินไปหน่อยหรอครับ
นี่ เกินไปเลยฮะ มันไม่เกินไปหรอกอย่า
แต่ว่าพวกเราต้องกินต้องใช้กันนะคะ
ก็นี่ไงกินใช้ แกสองคนเนี่ยนะ แกก็เป็นแค่แม่บ้าน นี่ก็เป็นแค่คนขับรถ จะกินใช้อะไรเยอะแยะมากมายฮะ จะเอาหรือเปล่า ถ้าไม่เอาก็เอาคืนฉันมา
เอาครับ
เอาค่ะเอาค่ะเอา
เออก็แค่นั้นแหละ เอาไปได้แล้ว
ครับ
นี่ฉันให้เยอะแล้วนะ ทำอะไรก็ทำไม่เป็น นี่คุณ คนขับรถแม่บงแม่บ้านมันหายไปไหนหมดเนี่ย ทำไมปล่อยให้บ้านสกปรกแบบนี้เนี่ย แล้วมันยังเปิดประตูอีกนะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิ เจ้าบี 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 บีเอ้ย เฮ้ยผมว่าเราเข้าไปดูในบ้านดีกว่า
ค่ะ พวกนี้ใช้ไม่ได้ นี่อีบ้านี่แกทำอะไรเนี่ยฮะ นี่ฉันจะไล่แกออก
อ๋อเชิญเลยค่ะหนูก็ไม่อยากอยู่กับคุณนายเอาแต่ใจแบบนี้เหมือนกันค่ะ
นี่แก
เงินเดือนก็ได้น้อย หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมแม่หนูทนอยู่กับคุณนายแบบนี้ได้ นี่อีกอย่างนะคะบีน่ะเขาก็ไม่ทนอยู่แล้วเหมือนกันค่ะเขาเก็บข้าวเก็บของไปแล้วล่ะค่ะ
หนูตองฉันว่า หนูใจเย็นๆก่อนนะ
ขอบคุณคุณไม้มากนะคะที่คอยสนับสนุนตองมาตลอด แต่คุณไม้อะคิดผิดนะคะที่มีเมียแบบนี้ค่ะ งั้นตองขอลานะคะ รีบค่ะรีบรีบค่ะแล้วกระเป๋าค่ะ
คุณ พอได้แล้วนะ คุณนี่ หัดใจเย็นๆบ้างได้ไหมแล้วดูสิเนี่ยใครจะเป็นคนเก็บ
ก็คุณไงคะ
มันไม่ใช่เพราะคุณเหรอที่ไล่เขาไปอ่ะ ไม่ใช่เพราะคุณเป็นแบบนี้เหรอฮะ เขาถึงได้ออกอ่ะ น่าเบื่อจริงๆเลย
บี ตอง มันไปไหนของมันวะเนี่ย นี่คุณ ไอ้บีไก่ตองมันหายไปไหนอะ
เดี๋ยวนะคุณ คุณจำไม่ได้เหรอครับว่าเมื่อวานเนี้ย คุณเพิ่งไล่สองคนนั้นเขาออกไปหยกๆอ่ะ
แล้ว ใครจะทำงานบ้านให้ฉันละคุณ ผ้าก็ยังไม่ได้ซัก บ้านก็ยังไม่ได้ถูเลยเนี่ยแล้วจะเที่ยงแล้วข้าวก็ยังไม่ได้หุงแล้วจะกินอะไรเนี่ย คุณต้องมาช่วยฉันทำแล้วล่ะ
เอ้า คุณ เรื่องนี้ผมไม่ยุ่งหรอกนะงานผมเองก็เยอะอยู่แล้ว คุณทำเองเหอะ
เอ้า นี่คุณแล้วคุณจะไปไหนเนี่ย แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยเกิดมาฉันไม่เคยทำเลยอะ
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
อะไรของมึงวะ มาต่อยกูทำไมเนี่ย
ก็เห็นอยู่ว่ามึงรังแกผู้หญิงไม่มีทางสู้ไอ้หน้าตัวเมีย
มึงไม่ต้องมายุ่งดีกว่าถือว่ากูเตือนมึงนะ
จะไม่ให้กูยุ่งได้ไงวะก็มึงรังแกผู้หญิงเนี่ย
ใช่ คุณมาทำฉันทำไมอ่ะ คุณไม่เห็นนะว่าฉันขาเจ็บอยู่อ่ะ โอ๊ย
คุณเป็นอะไรไหมครับ
เจ็บนิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวผมพาคุณกลับนะครับ
เกิดอะไรขึ้นคะเฮีย
เดี๋ยวพวกมึงอย่าเพิ่งไป
อะไรอีกอะ
เอาทองเมียกูคืนมาได้ละ
ทองอะไรกันคะ ฉันไม่รู้เรื่องนะ
ทองอายหายจริงด้วยค่ะ
เอาทองของเมียกูที่อยู่ในร่มมึงออกมาได้ละไม่งั้นกูจะแจ้งตำรวจมาจับมึง
รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
ขอซื้อน้ำเปล่าขวดหนึ่งจ้ะ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่คะ
10 บาทจ้ะ ดอกไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณนะคะค่ะ
คุณคะ ขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะพอดีว่าฉันเจ็บขาค่ะ
เชิญค่ะ
วันนี้อากาศร้อนนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ๊ย
เดี๋ยวฉันเก็บให้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณมาที่นี่บ่อยเหรอคะ
ก็บ่อยค่ะ ร้านนี้อร่อยนะคะ
ค่ะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
เร็ว เร็ว
นี่ค่ะ ทองของคุณ ฉันคืนคุณแล้วอ่ะคุณอย่าแจ้งความเลยนะคะ ไปค่ะพี่เกม
เดี๋ยว
อะไรอีก
มึงเอาเงินที่ไปหลอกคนอื่นคืนมาด้วย ไม่งั้นกูจะจับทั้งมึงแล้วก็เมียของมึงเขาไปนอนอยู่ในตาราง
ลอตเตอรี่ไหมครับลอตเตอรี่ครับ ร่ำร่ำรวยรวยนะครับลอตเตอรี่ไหมครับ
พี่ขายลอตเตอรี่เหรอครับ
อ๋อใช่ครับผม เอาลอตเตอรี่สักใบไหมครับ
พี่มี85ไหมครับ
85เดี๋ยวผมดูให้นะครับ
เจอไหมครับพี่
อ๋อยังเลยครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
พี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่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 
ครับ อ๋อครับขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นหวยชุดนะครับเดี๋ยว ผมขายชุดละ200ครับ
อ๋อครับ
นี่ครับ
นี่เงินครับนี่
อ๋อครับ
พี่
โอ้ นี่แบงค์500เหรอครับเดี๋ยวผมทอนตังค์ให้นะครับ
ครับ พี่ครับไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราคนไทยด้วยกันช่วยกันนะครับพี่ ที่เหลือผมให้พี่เลยครับ
อ๋อขอบคุณมากครับคนคุณนี้เป็นคนที่มีน้ำใจมากเลยนะครับ
ครับผมโชคดีครับพี่
ครับโชคดีเหมือนกันครับลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ครับ รับรองถูกแน่นอนครับ
หลอกเหลืออะไรไม่ได้หลอกไม่รู้เรื่องเว้ย
มึงจะเอาคืนดีๆไหม
พี่เกม เอาคืนไปดิ เร็วอยากไปนอนในตารางเหรอ
เร็ว
นี่ครับ ผมขึ้นแล้วอย่าทำอะไรพวกผมเลยนะครับ ผมขอโทษครับ
ฉันขอโทษนะคะ
คราวหน้าอย่าให้กูเห็นพวกมึงไปทำอะไรแบบนี้อีกนะ ถ้ากูเห็นพวกมึงอีก มึงไม่มีโอกาสแบบนี้แน่ พวกมึงรีบไปได้ละไป
พี่เกมไปเร็ว
แล้วนี่เงินใครเหรอคะ
ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่พรุ่งนี้หวยออกแล้วนะครับ ร่ำร่ำรวย
พี่ขายลอตเตอรี่แหละครับ
ๆอ๋อครับผม
ผมขอเอาเป็น82ใบหนึ่งครับ
82นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมหาให้ครับ
ช่วงนี้ขายดีไหมครับพี่
อ๋อก็เรื่อยๆครับพอได้อยู่ครับ
ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะพี่เนาะ
ใช่ใช่อากาศร้อนมากเลยครับ
ครับ อ้าวใบนั้นแหละครับพี่
อ๋อเนี่ยครับ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่100ครับ
101นะครับ
ครับ
อ่ะนี่ครับ100 บาทครับพี่ครับ
อ่าครับ อ๋อ100พอดีนะครับ
ครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ ครับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับร่ำรวยๆนะครับ ขอบคุณครับ